สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับนะกับลุงพรคนรักป่าธรรมชาตินะครับนะ เดี๋ยวผมจะพาไปแล สมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนะครับ นะ พอดีเมื่อคืนผมมากรีดยางแล้วผมก็ได้เจอสมุนไพร อยู่อย่างหนึ่งครับ น่าสนใจมากเลยครับ สมุนไพรตัวนี้ ก็อยู่ในตระกูลเฟิร์นนะครับนะ ก็อยู่ในตระกูลเฟิร์น เดี๋ยวผมจะพาไปชมครับ เขาช่วย รักษาโรคได้ หลายโรคนะครับนะ ที่ประเทศจีนเขาก็เลยนำไปใช้กันนะครับ นี่ผมกำลังเดินเข้ามาใน สวนยางนะครับนะ สวนยางเมื่อคืนผมมากรีดยาง เรือมาตัดยางกันนะ พูดกันง่ายๆ ว่า ก็เลยมาเจอต้นไม้เป็นสมุนไพร อยู่ต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับนะ นี่ครับ นี่ครับ พ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับว่านี่คือต้นอะไร นี่โด่งดังมากเลยนะครับนะ ในเมืองจีน ที่ผมได้ข้อมูลมา เขาพาไปรักษามะเร็งครับ นี่ครับ เขาพาไปรักษามะเร็ง นี่นะครับนะ นี่ครับ ก็จะมีต้นเดียว ก็อยู่ในตระกูลเฟิร์นนะครับนะ มีต้นขึ้นตรง แล้วก็มีแตกกิ่งสามแยก แต่ละแยกเราแรกๆ ครับ มันจะเหมือน เขาเรียกกันว่า เฟิร์นตีนนกฟ้าครับ พี่น้องแลครับ เฟิร์นตีนนกฟ้าเหมือนไหมครับ เราเอาสองใบนี้ออก เอาสองกิ่งนี้ออก เหลือกิ่งเดียวนะครับนะ นี่คือตีนไก่นกฟ้าเขาเรียก ไก่ฟ้า ไก่ฟ้า ครับ อันนี้คือก้านดอกของเขาครับ ก็มีชั้นเดียวแค่นี้แหละ นะ เขามีชั้นเดียว คือนี่คือก้านดอกของเขา เขายังไม่บานนะครับนะ ดอกก็ นี่ครับ นี่เขาขยายพันธุ์กับเม็ดนี้ พอนานๆ ไปเม็ดนี้ก็จะออกมา ก็ดอกนี้จะสุกแก่ สุกแก่ก็จะตั้งตรงขึ้นมาเลยครับ ก็ขึ้นตรงมา เพราะว่าเขาสุกเต็มที่แล้วเขาก็จะงอมลงมา ถึงจะมีเม็ดเก็บไปขยายพันธุ์ได้ครับ มีน้อยมากเลยครับ ของดีแบบนี้ มันแก้ได้หลายโรคครับ แก้เจ็บ แก้ไข้ บำรุงร่างกายก็ได้ครับ เรานำเอา รากของเขาเนี่ยครับนะ ขุดเอารากของเขา ขุดเอาราก หรือว่าเหง้าของเขากับหัวมันนี่แหละนะครับนะ รากของหัวไงคือรากทั้งต้นเลยครับ เอามาต้ม เป็นรักษาโรคอะไรได้ โรคไข้ โรคอะไร รากของเขาเอาไปต้มบำรุงร่างกายสำหรับผู้ชายด้วยนะครับนะ ผู้ชาย อันนี้ก็ต้นเล็กของเขาครับ รู้สึกว่ามันจะมีอยู่ 3-4 ต้นนี้แล้วนะครับนะ บอกผมไม่ค่อยไม่เจอเลยนะ ส่วนมากไม่เจอเลย เพิ่งมาเจอนี่แหละ ผมก็เลยกลับไปแลข้อมูลวันนี้ก็โอเคเลยครับ ไม่พลาดแน่ครับ อ๋อ นี่ต้นนึงครับ เกือบล้มแล้วครับนะ มันเหล็ก <coughs> มันเล่ไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ครับ แน่นอนครับ ประเทศจีนเขานิยมมากครับ เขาพาไปรักษาโรคมะเร็งนะครับนะ มีอีกนะ รู้สึกว่า ผมรู้สึกว่า อ๋อ นี่ครับ นี่ครับ นี่ผมลองขุดแลหัวนะครับนะ ตอนนี้จะขึ้น ผมลองขุดแลหัว แลรากเหง้าของเขาครับ นี่ครับ ผมเคยขุดตั้งแต่เมื่อคืนนี่ครับ ตอนเหล็กนะครับนะ รากหัวของเขาก็ยังเหล็กอยู่ พาไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ตัดครับ ตัด พาไปต้มกินน้ำ หรือว่าดองยาก็ได้ครับ ครับนะ บำรุงร่างกายได้ดีมากเลยครับ ครับ ผมก็จะถมไว้ต่อหลังครับนะ เผื่อเขางอกก็จะได้ขยายพันธุ์ เขาจะได้เอาดอกขยายพันธุ์นะครับ นี่นะครับนะ หรือว่าถ้าใครสนใจหรือว่าพันธุ์พืชอยากทราบข้อมูลก็ติดต่อมาได้เลยครับ ใน Facebook ของสมพร จันทร์มณีนะครับนะ ทักเข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลเพิ่มเติมให้ ว่ารักษาโรคอะไรได้มั่งนะ โรคไข้ ร้อนนอกร้อนในอะไร เป็นยาเย็นนะครับ ช่วยได้ ยาบำรุง ที่สำคัญคือเป็นยาบำรุงนะครับนะ นี่ครับ หายากมากเลยครับ ไม่ใช่หากันได้ง่ายๆ นี่ผมมาเจอแค่สี่ต้นห้าต้นเนี่ยครับ นี่ต้นหนึ่งเหล็กอยู่เลยนะครับนะ เขากำลังออกดอก คือเขากลาดนะครับนะ นี่พูดง่ายๆ คือเขากลาด แต่ต้นนี้ก็จะสมบูรณ์สักนิด ก็จะมีต้นใหญ่ มีดอก นี่ดอกสวย เดี๋ยวออกดอกบานเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกทีนึงนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแบบสวยงามของดอกเขาครับนะ ครับ สำหรับคลิปนี้ ผมลุงพรคนรักป่าธรรมชาติ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกันครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ